นี่คือค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์บังมัดคลองตันออสพิบูลต้อนรับแฟนๆหมัดมวยท่านผู้เกียรติทุกท่านที่เข้ามาใหม่ด้วย3ยกนะคะ คู่ที่4แดงก็เพชรภูมินเพชรเมืองยางน้ำเงินก็ค่ายสิทธิ์สมอน้อย อัดฉีดก่อนชกครับแดงเสกสรรยกที่1
คู่ที่3ยกนะครับ แดงนี่เพชรภูมินทร์ น้ำเงินก็คือน้องไอซ์นะครับ3ยกนะครับ แฟนมวยนี่ ทักมาทางเมสเซจบอกว่านัดใหญ่ของ เจ๊สายอยากดู มากๆครับไม้สังคำกับราชเดชครับ นี่ แฟนมวยเขาบอกว่าอยากดูไม้สังคำครับ ได้นับแต่ว่าแพ้คะแนนให้กับราชเดชคู่เอกช่องเจ็ดสี โอ้ต้องดูครับนี่แฟนมวยทักมาครับอยากดูคู่นี้ครับ ต้องถาม ขอบคุณ FC ค่ายมวย1ชัยวัฒน์บังมัดคลองตันออสพิบูลนะครับ 26 กันยายนก็ร่วม birthday เจ๊สายค่าชมเหมือนเดิมนะ 140 แต่ว่าคู่มวยนี่ยิ่งใหญ่แน่นอนครับ ฝากบอกต่อๆด้วยเสียโอ๊ตนี่เสียโอ๊ตบทประจำฝากบอกต่อๆครับทีมงานป๋าศักดิ์บ้านไผ่ กระจายข่าวด้วยครับเดือนกันยายนนี่จะจัดนัดใหญ่ครับค่าชม 140 birthday ให้กับเจ๊สายนะครับ
วันที่ 26 กันยายนนะคะติดตามสำหรับคู่มวย บนเวทีคู่นี้เป็นคู่ที่ 4 ที่เราลำดับไว้นะคะเพชรภูมินเพชรมุกดานีแดงน้ำเงินกับน้องไอซิสเสมอน้อยมากันที่ 3 ยกนะทุกคู่มีดุเดือดนะคะนักมวยยกที่ 2 ค่ะ
เป็นซีสวิตช์มือถือมา 3,500 นะครับตอนนี้ ให้เพชรกล้าเขียงหมูเสียเอเจเมเก็บมาด้วยครับ เพชรกล้าเขียงหมูเสียเอเก็บมาด้วยนะครับ 3,500 ครับเป็นคู่ 6 นะครับ
คู่ 6 นะคะบนเวทีคู่ 4 คู่ต่อไปคู่ 5 คือเพชรสิริกับเจ้าพิภพนะคะ คู่ 6 ก็ไปที่เพนซินกับเพชรกล้าคู่ 7 ให้เป็นพระจันทร์ฉายเล็กเพชรภูตะวันค่ะ ทุนยอดก็ส่งตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะคะ
ก็เอาให้สนุกเอาให้ดุเดือดนะครับมีรางวัล ดุเดือดนะครับจาก มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นะครับทีมงานพี่เอกปัตตานีครับยังเหมือนเดิมนะ ดุเดือดนี่รับคนละ 2,000 นะครับยกสุดท้ายครับ บนเวทีแดงนี่ก็คือทางด้านของเพชรภูมินทร์ เพชรมุกดานะครับส่วนน้ำเงินน้องไนท์สิทธิ์ เสมอน้อยนะครับ ยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับสถิตินักมวยนะครับ
ไปที่บ้านกุดยางนาสวงครับ ผู้ใหญ่ชัยยงสวัสดิ์กรเสมอน้อยสสุมาลี ทีมงานคว้าชัยไปนะครับ
ครับแล้วก็หลังจากนักมวยขึ้นสู่บนเวที